สวัสดีครับ วันนี้ ZabTalon นะครับ มาอยู่ที่อำเภอสิชลนครศรีธรรมราชนะครับ มามาดูร้านนี้ครับ ร้านดังก็เลยนะครับเป็นสิชลนะครับ ชื่อร้าน โจ๊กกลางซอยนะครับ ก็จะมีพวกอาหารเช้า นะถนนนั้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นถนนอะไรแต่ว่า อยู่ในตัวสิชลครับ เห็นว่าร้านนี้ดังมากเลย นะครับ ก็อาหารเช้าก็จะมีติ่มซำนะครับ โอ้โหมีน่ากินกันเลยนะครับ มีนักเก็ตไก่ไก่จ้อเดี๋ยวพามาดูทีละอย่างนะ ขนมจีบก็มีนะฮะนี่โจ๊กกลางซอยอยู่สิชลนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ มีเมนู นะครับ มีเมนูนี่ติ่มซำนี่โอ้โห ติ่มซำมีหลายอย่างเลย ติ่มซำเขาก็จะมาเลือกอย่างนี้นะฮะนี่เลือกใส่ถาดใช่ไหมพี่ อ่าเลือกใส่ถาดแล้วก็เอาไว้เขานึ่งครับ โอ้นะครับ นี่โอ้ยน่ากินกันเลยครับ ติ่มซำ นี่ติ่มซำนี่ถาดเท่าไหร่ครับเนี่ย เอาเข่งเขาเรียกเข่งเหรอ เข่งละยี่สิบเข่งละยี่สิบนะครับ ก็เลยเป็นเข่ง ผมก็เลยเป็นถาดเออ เข่งอะไรนะครับ นะมีหลายอย่างเลยนี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี หามดูสดสดมากเลย นี่โอ้โห ติ่มซำเช้านี้ อันนี้ก็เป็นพวกปลานะ นี่ราคาเท่าไหร่ครับ เท่ากันไหมฮะโอ้เลออ๋อ ราคาเท่ากันนี่เวลานั้นก็นึ่งอย่างนี้นะครับนี่นี่นี่ดูนะครับ ร้านเปิดแต่กี่โมงครับ ร้านเปิดแต่กี่โมงฮะ หกโมงเช้าจนถึงกี่โมงนะครับ หกโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับ ร้านนี้นะครับ โจ๊กกลางซอยนี่ร้านดังของสิชลเขาเลย นะครับ ก็จะมีติ่มซำมีอาหารเช้า มี มีอะไรอีกนะข้าวแกงก็มีนะฮะไข่กระทะก็มีโรตีด้วยเหรอผมเห็นป้าย โอ้มีหลายอย่างเลยนะครับเอาเอาทำไมครับพี่ต้องขออภัยครับ อ๋อนี่มีกาแฟสดด้วยใช่ไหมอ่ากำลังมีกาแฟสดอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ติ่มซำตรงนี้นะครับ อันนี้เราจะเป็นไว้สำหรับคนนั่งรอ นี่เรามาสายนิดนึงแล้วนะสิบโมงนี่มาสิบโมง นะฮะก็จะมีคนผู้คนก็มานั่งกิน มีบักกุเต๋มีอะไรหมดทุกอย่างเนี่ยนะ นี่นะครับ เปิดบริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสองนะครับ นะขนมจีนก็มีนะครับ มีขนมจีนด้วย มีสองฝั่งเลยนะครับ ไม่ได้มีฝั่งเดียวนะ อันนี้แกงอะไร แกงไตปลานะครับ มีแกงเหลือง แกง อุ้ยกับข้าวเยอะมากครับ เยอะมากครับ มีตัวเลือกเยอะแยะไปหมดเลยอยากจะกินอะไรนะฮะ มีทุกอย่างเลยจริงๆนะฮะเป็นร้านดังของทางสิชลก็เลยนะครับ ติ่มซงติ่มซำก็ หลายอย่างหลายแนวเลยนะครับ ก็ ใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรสนะฮะก็มาได้เลยนะครับ สถานที่กว้างขวางนะครับ มีสองฝั่งเลย มีทั้งฝั่งนี้นะฮะนี่ ให้ดูมามาดูนะครับนี่ ร้านทางภายในนะครับเนี่ย โจ๊กกลางซอยนะครับ มีฝั่งนู้นด้วยนะฮะร้านดังสิชลใครมาสิชลต้องมาที่นี่เลยนะฮะ โจ๊กกลางซอยนะครับกับข้าวเยอะแยะมากมายเปิดให้บริการตั้งแต่ หกนาฬิกาถึงประมาณสิบสี่นาฬิกา ใช่ไหม หกโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับ โอ้ยแล้วทีมงานผมสั่งกันยัง สั่งยังสั่งยัง กินซ้ำกินซ้ำ สั่งยังสั่งยัง เอาแล้วเอาให้ให้เราไปเลือกเอง อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเลือกติ่มซำก่อนนะ เอาละเอาละเอาละ เอาเลือกเลยเดี๋ยว ติ่มซำ ยี่สิบบาทเองนะ ถูกมากเลย อ๋อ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 ต้องลองต้องลองต้องลองอุ้ยทำไมนี้เป็นงี้ อันนี้มันตะแคงตะแคงอันนี้มันตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือตัวเดียวใช่ไหม โอเคว่ามันตะแคงตะแคง อยากกิน โอ้มีหลายอย่างหลายเมนูแล้วครับ อันนี้นึ่งแล้วไม่สวยเนี่ยนะเราต้องเอานึ่งให้สวย <laughs> ไปถ่ายรูปให้สวยครับผม แล้วเราก็มาที่นี่ต่ออันนี้น่ากินอ่ะเดี๋ยวนะฮะ โอ้นี่อะไรเอ่ย ขนมจีบเหรอ นี่นี่ อันนี้อะไรเอ่ยปลาหมึกเหรอ ใช่ไหมหมึกแลดูสดดีจังเลยอ่ะ เอาวะ มาครับ แล้วก็เป็นนี่อะไรเอ่ย นี่เป็นหมูเหรอเรือ หรือปลาเหรอ เอาสักอันหนึ่งโอ้ยผมได้เพลินเลย แล้วก็ปลาเนี่ยปลาเนี่ย นี่นะครับ โอ้มีหลายอย่างเลยนะครับ มีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ไหนเอ่ยมีเต้าหู้นี่นั่นใช่ไหม เอาละเอาเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปรอกินเลย นะเดี๋ยวรอให้เขานึ่งเสร็จก่อนดีกว่าแล้วไปอยู่บนโต๊ะพอดี อ่ะ เอาเลยครับเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะนะครับ อาหารเรา ติ่มซำมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนี้ก่อนนะ ดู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 โอ้โหเพียบ อ่า นะฮะ นี่เพิ่งที่ที่ผมไปทำเมื่อกี้นะฮะแล้วก็นี่ ก็ได้น้ำจิ้มอะไรอ่ะพี่เจ
น้ำจิ้มอยู่ที่ไหนอ่ะ
นะ นี่เหรอติ่มซำเนี่ยนะแล้วเนี่ย อันนี้พวกซีฟู้ดบ้าง
ใช่สิ
อ๋อ อ๋อนี่เดี๋ยวเราจานนี้นะทดสอบก่อนนะครับอันนี้ก็จะมีปอเปี๊ยะนะครับ ใช่ไหมปอเปี๊ยะทอดนะ มีขนมจีบมีอะไรอันนี้โจ๊กนี่โจ๊กนี่โจ๊กโจ๊กอ่า นะครับ
น่ากินมาก
มีของกินเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตชิมนะครับขออนุญาตชิม
น้ำจิ้มยังไง
น้ำไหนวะนี่เหรอ
อันนู้นครับ
อันนู้นเหรออ๋อนี่นี่น้ำจิ้มติ่มซำที่นี่เนี่ยสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องลองดูนะฮะที่นี่ร้านดังของเขาเลยนะครับร้านดังเขาเลย โว้ย นี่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 โอ้โห ดูนะครับ ที่ผมสั่งมากลัวจะกินไม่หมดทีมงานก็จะเอากาแฟผมไปไหนเนี่ยมายังไม่มา
เดี๋ยวกำลังมา
<laughs> เฮ้ยมีกาแฟกาแฟโบราณนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหมูใช่ไหมฮะ มีหมูอยู่ข้างในนี่ปลานี่ข้าวปลาเนี่ยครับปลา เดี๋ยวขอชิมเปล่าๆปลาสดมากเลย อือหือขอชิมก่อนนะ อืม สดนะสดสดดีสดดีฮะ วันนี้น้ำจิ้มติ่มซำนะ เออเฮ้ยอร่อย น้ำจิ้มติ่มซำนี่อร่อยนะ อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้นี่อันนี้อันนี้ตำนี้ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นน้ำยาปูเขาเนี่ยโอ้น่ากินมากเลยเดี๋ยว เดี๋ยวลองชิมนี้ให้ดูก่อน นี่นะครับ อืม น่ากินจังเลยลองดูนะครับ อืม อร่อยครับอร่อย เออ ผ่านเลย นะฮะร้านนี้โจ๊กโจ๊กกลางซอยเนี่ย เอ่อเปิดบริการตั้งแต่หกโมงเช้านะครับถึงประมาณบ่ายสองครับ ใครมาสิชลแนะนำเลยครับต้องมากินที่นี่นะครับ นะฮะโอเคฮะออกถ่ายรูปครับ ของอร่อยครับ <laughs> อ่าไปกินอะไรนะปอบเปี๊ยะปอบเปี๊ยะ อืม อืม ปอบเปี๊ยะนุ่มดีมากเลย อือหือ ของกินเรื่อง ดูขนมจีบอ่ะ ขนมจีบต้องใส่นะเนี่ยต้องมีติดใส่ยิ่งโฉยไหมใส่เนี่ย แบบไหนลูกอ๋อโอเคโอเค ลองจิ้มแบบนี้กัน อืม อือหือ อร่อยนะ อร่อยเลย
กาแฟโบราณครับ
อืมนี่กาแฟโบราณ กาแฟไม่โบราณผมเนี่ยโบราณฮะแฮ่ หยอกนะครับหยอก อือเพราะกาแฟทางใต้เนี่ยมันเป็นอะไรนะเขาเรียกโรบัสต้าใช่ไหม รสชาติจะเข้มข้นนะฮะโอ้ยร้อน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 เฮ้ย แม่มึงเลยเกือบ <laughs> ร้อนเดี๋ยวทำไมมันร้อนวะ อยู่ไหนมาวะเนี่ย ไป อร่อย มีแรงเลย นะฮะ ใครเข้ามาฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นที่ บนโต๊ะเมื่อกี้ เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะขนมจีนน้ำยาปูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูขนมจีนน้ำยาปู เมื่อกี้ผมเห็นเปิดหม้อเข้ามาพอดีเลย ขออนุญาตนะครับ นี่ไงครับขนมจีนน้ำยาปู น้ำยาปูจริงๆดูซะก่อน นี่นี่นี่ดูนะฮะดูนะฮะ โอ้โหน่ากินไหม น่ากินนะ ถ้าน่ากินอย่างนี้ต้องสั่งมาสักจานนะ แล้วก็มีน้ำยาอะไรมีน้ำยาน้ำยาสามสี่อย่างนะฮะขนมน้ำยาขนมจีนเนี่ย ตะกี้พักพวกพักพวกสั่งไป ขนมจีนน้ำยาปู อยากจะชิมจังเลย น้องจ๋า พี่อยากกินน้ำขนมจีนน้ำยาปูขอสักจานได้ไหม อ่าเอาเนี่ยขอสักจานหนึ่ง
อันนี้จานหนึ่งนะคะ
แต่เดี๋ยวพี่เอาไปเลยถือไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร กับข้าวก็มี เนี่ยอันนี้ก็มี มีหลายอย่างเลย เยอะแยะไปหมดเลย มาขอกินเดี๋ยวจะได้ชิมจะได้บอกชาวบ้านเขาหน่อยว่าอร่อยขนาดไหน อร่อยจังหู้ อร่อยจังหู้นะ นี่โอ้ นะครับพนักงานเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ นี่ อ้าวนี่น้ำอันนี้ไม่ใช่อันนี้ปูแท้นะฮะไม่ใช่ปูเซนเจิ้นนะดูดีๆนะ <laughs> รับรองเนื้อปูอยู่ข้างในแทะกันฟันแตกเลยทีเดียวเชียว อืม อุ้ยน่ากินจัง คือเขาเรียกว่าน้ำยาปูเลยใช่ไหม อ๋อ นี่แหละขนมจีนน้ำยาปูของแท้ นะ ที่เลยนะครับโจ๊กกลางซอยมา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 นี่ไม่เป็นไร นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขนมจีนน้ำยาปูไปละไปละ เดี๋ยวไปชิมให้ฟังว่าอร่อยไหม โจ๊กโอเคไหมครับพี่เจน โอเคนะครับชื่อร้านโจ๊กกลางซอยก็ต้องโจ๊กอร่อยนะ อืม มานี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะ เฮ้ยนี่อร่อย เฮ้ยอร่อยเว้ย เออเออเออ โอ้โหเยี่ยมเลย โอ้โหแนะนำเลยครับน้ำยาปูแนะนำเลยแนะนำเลย ที่นี่มาห้ามพลาดต้องสั่งขนมจีนน้ำยาปูนะครับผม เฮ้ยอร่อยเลย โอ้ยงั้นผมขออนุญาตก่อนนะครับ ใครเข้ามาฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม นะฮะไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม